สวัสดีค่ะ หวยลาวค่ะ งวดวันที่ 21 เดือนตุลานะคะ รอบวันพุธชดเชยนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตร 2 ตัวบนนะคะ 2 ตัวบน เป็นเลขชุดเดียวนะคะสำหรับสูตรที่นำมาใช้ในรอบนี้นะคะ จะเป็นหลักหมื่นคูณด้วย 2 นะคะ บวกด้วยหลักพันคูณด้วย 4 บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 2 นะคะ ตัวเลขจะตามหลักที่เขียนให้เลยเนาะหลักสูตรที่2นะคะจะเป็นหลักหมื่นก็คือเลข 3 นะหมื่นคูณ5นะคะบวกหลักพันบวกหลักร้อยคูณด้วย 4 และบวกด้วย 9 คงที่นะคะ สถิติย้อนหลังของสูตรนี้นะคะ ทั้งหมด 3 งวดเริ่มตั้งแต่วันที่ 8 เดือนตุลานะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับสูตรแรกมาดูกันที่สูตรแรกก่อนเนาะสูตรแรกนะคะ หลักหมื่นก็คือเลข 3 เลยนะ ตามตัวเลขเลยเนาะ3 2 เป็น 6 นะคะ บวกด้วย1คูณ4ได้ 4 ตัวที่ 3 นะคะ 7 2 14 6บวก4เป็น 10 ได้ 0 นะคะ หลักอีกตัวเหลือ 4 เนาะเหลือ 4 นะคะ สูตรที่ 2 นะ 3 5 15 บวกด้วยเลข 1 นะคะ หลักพัน บวกด้วย 7 4 7 4 28 และ 9 คงที่นะคะ5บวก1เป็น 6 นะคะ6บวก8เป็น 14 4บวก9เท่ากับ 13 ใช้ตัวหลังก็คือเลข 3 ตัวเลข 2 ตัวนะคะ 4 3 ผลที่ออกวันที่ 12 12 ตัวเลขก็คือ 4 3 นะคะ อันนี้ตามหลักเลยนะ ต่อมานะคะ งวดที่ 2 8 2 16 ใช้ตัวหลังก็คือเลข 6 บวกด้วย1คูณ4ได้ 4 นะคะ บวกด้วยตัวที่ 3 4 2 8 6บวก4ได้ 10 นะคะ บวก8เป็น 18 ใช้ตัวหลังก็คือเลข 8 ต่อมานะคะ หลักหมื่นก็คือเลข 8 8 5 8 5 40 นะคะ ได้ 0 ตัวหลัง บวกด้วยเลข 1 นะคะ หลักพันเลข 1 บวกด้วย 4 4 16 ได้ 6 และบวกด้วย 9 คงที่นะคะ9บวก1เป็น 10 บวก6เป็น 16 ใช้ตัวหลังก็คือเลข 6 ตัวเลขคำนวณ 8 6 นะคะ ผลที่ออกวันที่ 15 ก็คือ 68 อันนี้ก็สลับตำแหน่งเนาะ มางวดที่ 3 นะคะ งวดต่อมางวดที่ 3 นะ หลักหมื่นนะคะเป็น 4 4 คูณ 2 4 2 8 บวกด้วย 2 4 8 นะคะ ตัวที่ 3 2 คูณ 2 ได้ 4 8 2 16 นะคะ 6 บวก 4 เป็น 10 ได้ 0 ต่อมานะคะ สูตรที่ 2 4 5 20 ได้ 0 บวกด้วย 2 นะคะ 2 หลักพัน บวกด้วย 4 คูณ 2 เป็น 8 นะคะ และบวกด้วย 9 คงที่ 9 ก็คือตัวนี้นะ 8 2 เป็น 10 นะคะ บวก 9 เป็น 19 ใช้ตัวหลังก็คือเลข 9 ผลของวันที่ 19 ตัวเลขที่คำนวณในรอบวันที่ 15 ก็คือ 09 นะ ผลที่ออกก็คือ 09 นะคะ ตรงตามหลักนะคะ มางวดต่อมานะคะ งวดปัจจุบันนะ รอบวันพุธนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน 9 นะคะ ตัวแรก 9 2 18 ใช้ 8 ตัวหลังนะคะ บวกด้วย 4 3 12 ตัวที่ 3 8 2 16 คูณบวกนะคะ 8 บวก 2 เป็น 10 บวก 6 เป็น 16 ตัวนี้จะได้เป็น 6 นะ สูตรที่ 2 นะคะ 9 5 45 บวกด้วย 3 นะคะ บวกด้วย 8 4 32 และบวกด้วย 9 คงที่ 5 บวก 3 เป็น 8 นะคะ 8 บวก 2 เป็น 10 บวก 9 เป็น 19 ใช้ตัวหลังก็คือเลข 9 สำหรับงวดวันพุธนะคะ วันพุธรอบชดเชยนะคะ ตัวเลขชุดเดียวของเราจะเป็น 69 นะคะ 69 แล้วก็ 96 นะคะ 69 96 นะคะ ชุดเดียวนะ ชุดเดียวไปกลับนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณ เป็นการคำนวณตัวเลขนะคะ มีผิดมีถูกต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ตัวเลขเราเป็นการคำนวณย้อนหลังเนาะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ใช้สติในการเลือกนะคะ นำไปใช้สำหรับใครที่ยังไม่มีตัวเลขไปเสี่ยงโชคเนาะ ยังไม่มีแนวทางก็สามารถนำตัวเลขของเราไปเป็นแนวทางได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ